ขับเกียร์ธรรมดาครับปวดขานะครับขับเกียร์ธรรมดาปวดขานี่เลยครับวันนี้ผมมีรถกระบะเกียร์ออโต้นะครับเป็นสี่ประตูตัวสูงด้วยนะครับ นี่ครับด้านหลังผมเลยครับ isuzu d-max นะครับตัวนี้ปี สองพันสิบสี่ นะครับบอกเลยว่าวันนี้ได้ราคาพิเศษพิเศษไปเลยนะครับไม่ถึง สี่แสนนะครับวันนี้จัดให้เลยนะครับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับและอยากได้รถกระบะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเอาไปใช้งานนะครับนี่นะขับง่ายๆสบายๆนะครับคันนี้เลยครับ isuzu d-max สองจุดห้า ปี สองพันสิบสี่ นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับเปิดราคาให้เลยนะครับราคาไม่ถึง สี่แสนครับเอาไปเลยครับเงินสดนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับจัดไฟแนนซ์นะครับส่ง เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เจ็ดสิบสองงวดเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวไปดูตัวรถกันเลยครับก่อนอื่นนะครับก็มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยครับห้องเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นตัวดีเซล สองจุดห้า วี จี เอส Turbo นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับเพจเดิมโรงงานครับไม่เคยแกะเลยครับน็อตต่างๆครับเดิมหมดเลยนะครับนี่น็อตฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับ สวยนะครับสภาพเครื่องยนต์ยังเดิมสมบูรณ์นะครับน่าใช้อยู่นะครับ นี่ครับซ้ายขวานะครับ หน้าก็จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับโคมโปรเจคเตอร์มี Daytime Running นะครับ กระจังหน้าโครเมียมนะครับ ด้านข้างชุดล้อก็จะเป็นชุดล้อแต่งขอบสิบแปดนะครับยาง Bridgestone นะครับ รถจะเน้นเดิมๆนะครับ เน้นใช้งานเน้นเดิมเลยครับ Isuzu แซด ดี ดี ไอ นะครับ ด้านท้ายนะครับ สวยเดิมเลยครับบางๆ เข้ามาทดลองขับดูรถได้เลยนะครับ ด้านในนะครับ ด้านในสีดำครับได้เบาะหนังนะครับ อุปกรณ์ต่างๆเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับวิทยุคู่ตัวเดิมโรงงานนะครับ อ่ะดูเลขไมล์กันสักนิดนึง ไมล์แสนกว่านะครับ ภายในสะอาดนะครับสภาพดีนะครับไม่ช้ำนะครับ ยังน่าใช้อยู่นะครับ สามแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ นี่สภาพดีเลยครับ เบาะหนังคู่หน้าคู่หลังนะครับ บอดี้สวยเลยนะครับสภาพสีดีบางๆเลยนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับส่ง เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ส่ง เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัดสดนะครับตัดสดนะครับก็อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมาดูรถกันได้เลยนะครับ รถอยู่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตรงกิโลสามนะครับติดหมู่บ้านไดมอนด์ปาร์คนะครับติดโดมหมู่บ้านอย่างนี้นะครับ มาไม่ถูกก็โทรมาถามทางก่อนได้ครับว่าอยู่ตรงจุดไหนครับ อ่านี่ครับ ฝากไปด้วยนะครับ